สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมอยากเชิญชวนท่านผู้ชมทุกท่าน ได้ร่วมสมัครเป็นสมาชิกของช่อง Director Silapachai โดยกดปุ่มสีเขียวข้างล่างนี้ครับ แล้วก็ทำตามขั้นตอน เพื่อร่วมสนุกและสร้างเครดิตให้กับช่อง Director Silapachai ครับ วันนี้ผมขอนำบทความที่น่าสนใจมานำเสนอให้ท่านผู้ชมทุกท่านได้รับฟังกันครับ วันนี้เป็นบทความจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ ประจำวันพฤหัสบดีที่ 4 กันยายน 2568 เขียนโดยคุณผักกาดหอมมานำเสนอครับ คืนคุกให้ทักษิณ คงเห็นประชาชนกินยากกันละกระมังครับ ภูมิธรรมเวชยชัยสร้างความผิดพลาดอันใหญ่หลวงต่อสถาบันชาติพระมหากษัตริย์และประชาชน จนไม่อาจแบกความรับผิดชอบไว้เพียงลำพังได้แน่นอน นี่จะเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างของการรับใช้ทักษิณชินวัตรโดยไม่สนใจความถูกต้อง ทั้งในแง่กฎหมายและประเพณีการปกครอง เป็นการจาบจ้วงอย่างเลือดเย็น ปัญหาทั้งหมดแบบนี้อย่างที่ได้พูดคุยกัน ฝ่ายกฎหมายก็คิดว่ามันควรจะคืนอำนาจให้ประชาชนไปตัดสินใจ แต่ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของพระราชอำนาจ เพราะฉะนั้นไม่มีใครที่จะมีสิทธิ์ไปตัดสินใจได้ เพราะอยู่ที่พระบรมราชวินิจฉัยในสถานการณ์ต่างๆ ผมเองในฐานะปฏิบัติหน้าที่นายก ได้พิจารณาและได้รวบรวมความคิดเห็นต่างๆนี้อย่างชัดเจนแล้ว ก็คิดว่าควรจะต้องมีการกราบบังคมทูลถวายสถานการณ์ต่างๆให้พระองค์ทราบ และคิดว่ามันจะได้แก้ไขปัญหานี้ ผมจึงตัดสินใจที่จะยื่นทูลเกล้าไปตั้งแต่เมื่อวานแล้ว ก็ต้องรอเป็นกระบวนการตามประชาธิปไตยตามกระบวนการตามรัฐธรรมนูญ ก็ต้องรอ ถ้าเป็นอย่างนี้พรรคประชาชนกับพรรคภูมิใจไทยก็ต้องไปพิจารณา ภูมิธรรมโยนการตัดสินใจทางการเมืองไปให้ในหลวง นี่คือพฤติกรรมที่น่ารังเกียจอย่างยิ่ง เช่นเดียวกันกับชูศักดิ์สิรินิลหัวหน้ากวนฝ่ายกฎหมายพรรคเพื่อไทย ที่สื่อไปวิพากษ์วิจารณ์กันว่าเป็นพระราชอำนาจจะไปก้าวล่วงอะไรหรือไม่ คำตอบคือจริงๆเป็นพระราชอำนาจของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระมหากษัตริย์ แต่ว่ากฎหมายบอกว่าการยุบสภาให้ตราเป็นพระราชกฤษฎีกา คำถามคือใครจะเป็นคนนำเสนอ อยู่ดีๆพระราชกฤษฎีกาจะลอยขึ้นไปไม่ได้ต้องมีคนนำเสนอ และคนนั้นต้องรับสนองพระบรมราชโองการ คนที่นำเสนอก็คือคนที่เป็นนายกรัฐมนตรีนำเสนอไป และมีเหตุผลอะไรที่ควรยุบสภา จากนั้นก็สุดแต่เป็นพระบรมราชวินิจฉัยซึ่งเราก้าวล่วงไม่ได้ อย่างนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่เราคิดว่ามันน่าจะไปได้ ที่แบบนี้มาอ้างว่าเป็นพระราชอำนาจ จริงอยู่ รัฐธรรมนูญมาตรา 103 บัญญัติไว้ว่า พระมหากษัตริย์ทรงไว้ซึ่งพระราชอำนาจที่จะยุบสภาผู้แทนราษฎรเพื่อให้มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรใหม่เป็นการเลือกตั้งทั่วไป แต่อำนาจการยุบสภาจริงๆอยู่ที่นายกรัฐมนตรี ในหลวงทรงลงพระปรมาภิไธยตามรัฐธรรมนูญเท่านั้น และในหลวงทรงอยู่เหนือความขัดแย้งทางการเมือง รัฐธรรมนูญมาตรานี้เขียนไว้ในเชิงอธิบายถึงพระราชอำนาจของพระมหากษัตริย์ ที่เป็นประเพณีในการเขียนรัฐธรรมนูญของไทยเท่านั้น ประเด็นคือมิได้หมายความว่าพระมหากษัตริย์ทรงเป็นผู้ริเริ่มการยุบสภา เป็นอำนาจนายกรัฐมนตรีต่างหาก แต่ถ้าเพื่อไทยยืนกรานว่าเป็นพระราชอำนาจขอถามคำเดียว ตอนเศรษฐาตั้งพิชิตชื่นบานและได้โปรดเกล้าลงมาวันนั้นทำไมไม่อ้างเป็นพระราชอำนาจ นักการเมืองใช้พระมหากษัตริย์เป็นตรายางจนเคยตัว แต่เมื่อเรื่องจวนตัวกลับโยนเป็นพระราชอำนาจเสียอย่างนั้น ไร้ความรับผิดชอบอย่างสิ้นเชิง อย่าลืมสิครับ พระราชกฤษฎีกาต้องมีผู้ลงนามสนองพระบรมราชโองการ ทำไมต้องมี เหตุที่ต้องจัดให้มีผู้รับสนองพระบรมราชโองการในกิจการซึ่งพระมหากษัตริย์ทรงกระทำในฐานะประมุขของรัฐ อันเป็นการแสดงให้เห็นว่าพระมหากษัตริย์มีพระบรมราชโองการนั้นๆตามคำแนะนำและยินยอมของผู้รับสนองพระบรมราชโองการนั่นเอง และเมื่อเกิดการวิพากษ์วิจารณ์ทางการเมืองเกี่ยวกับราชการแผ่นดินที่พระมหากษัตริย์มีพระบรมราชโองการหรือทรงลงพระปรมาภิไธยนั้น ผู้รับสนองพระบรมราชโองการจะต้องเป็นผู้รับผิดชอบและชี้แจงแสดงเหตุผลในการที่มีพระบรมราชโองการเช่นว่านั้นต่อสาธารณชน ไม่มีครั้งไหนครับ ที่รัฐบาลยุบสภาแล้วอยู่ที่พระบรมราชวินิจฉัย ปกติแล้วการยุบสภาจะมีพระราชกฤษฎีกายุบสภาออกมาอย่างรวดเร็วว่ากันเป็นชั่วโมงเท่านั้น มิใช่ข้ามวันข้ามคืน พระมหากษัตริย์มิทรงทำให้เรื่องจำเป็นเร่งด่วนทางการเมืองนี้ล่าช้าแต่อย่างใด และมิทรงยับยั้ง แต่ครั้งนี้ มีปัญหาตั้งแต่ต้นทาง ผู้ปฏิบัติหน้าที่แทนนายกรัฐมนตรีมิได้มีอำนาจในการยุบสภา อีกทั้งเลขาธิการคณะกรรมการกฤษฎีกาปกรณ์ นิลประพันธ์ ให้ความเห็นหลายครั้งว่า อำนาจยุบสภาเป็นอำนาจเฉพาะตัวของผู้ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเท่านั้น เป็นเรื่องที่รัฐบาลต้องพิจารณาให้รอบคอบ เนื่องจากมีเรื่องที่สามารถทำได้หรือทำไม่ได้เพื่อไม่ให้กระทบเบื้องพระยุคลบาท นั่นคือเสียงเตือนจากเลขาธิการคณะกรรมการกฤษฎีกาซึ่งเป็นที่ปรึกษากฎหมายของรัฐบาล ภูมิธรรมรับใช้ทักษิณขายหมดไม่เหลือกระทั่งวิญญาณ ใช้การยุบสภาเป็นเกมชิงไหวชิงพริบทางการเมืองเพื่อความอยู่รอดของทักษิณ มิใช่เรื่องความขัดแย้งระหว่างรัฐบาลกับฝ่ายนิติบัญญัติแต่อย่างใด ความผิดของภูมิธรรมครั้งนี้จึงใหญ่หลวงนัก โบราณกาลถึงขั้นตัดหัวเจ็ดชั่วโคตร ครับ ตกเย็นวานนี้ 3 กันยายนมีข่าวแพร่สะพัดสำนักองคมนตรีตีกลับร่างพระราชกฤษฎีกายุบสภาให้สำนักงานเลขาธิการคณะรัฐมนตรี สำนักองคมนตรีมีหน่วยงานกลั่นกรองหนังสือและถวายความเห็นประกอบกราบบังคมทูลเพื่อมีพระบรมราชวินิจฉัยและทรงลงพระบรมาภิไธย หนังสือนำส่งกลับระบุว่าการกราบบังคมทูลร่างพระราชกฤษฎีกายุบสภาผู้แทนราษฎรไม่เป็นไปตามระเบียบการนำเสนอเพื่อขอพระมหากรุณา เนื่องจากเป็นเรื่องที่มีปัญหาข้อขัดแย้งว่ากระทำได้หรือไม่ ประกอบกับเลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาได้ทำความเห็นประกอบว่า รัฐบาลรักษาการไม่สามารถกราบบังคมทูลร่างพระราชกฤษฎีกายุบสภาได้ จึงไม่สามารถกราบบังคมทูลเพื่อทรงลงพระบรมาภิไธยได้ เมื่อเป็นเช่นนี้ ภูมิธรรมต้องแสดงความรับผิดชอบ และอย่าอ้างว่ายุบสภาเพื่อคืนอำนาจให้ประชาชน คืนคุกให้ทักษิณจะเหมาะกว่าด้วยประการทั้งปวง Silapachai เดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ เขียนโดยคุณผักกาดหอมมานำเสนอเป็นประจำทุกวัน สวัสดีครับ